มาแล้ว
ผมพูดลุยภารกิจไหมเนี่ย
ฉันบอกกู
สักสักภารกิจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูหลับแป๊บอ้าวยังไม่หลับนะ
ผม สักภารกิจผมนอนละ
แป๊บนึงผมเคลียร์ไก่แบบ
<laughs>
ต้มมันเลย ขำทั้งวันเลย
เขามีเขามีแต่ไก่ขันอันนี้ไก่ขำโอ้โห
<laughs> ไก่ขำ
ครับ
ผมนี่ปวดหัวเลย
เออ มาแล้ว
เอาคุณบอยฮอระเบิด
จริงอ่ะ
เป็นภาพที่ โคตรอนาถ
เฮ้ย จบแล้ว
ระเบิดได้ไง
มันใกล้เกินไป
โคตรอนาถอ่ะ ผมก็ว่างั้นแหละ หมดกันหมื่นเจ็ด
ไอ้บ้า
เฮ้ย ใครยิง
นะ ยิงกันเองแหละ
เปิดแท็บเล็ตเปิดแท็บเล็ต
ยิงทิ้งแม่งเลยสัตว์
<laughs> ครอบใกล้เกินไปไงมันขยับ
<laughs> ไม่ต้องครอบผมว่าดีแล้วเนี่ย
เดินไปแล้วนะ
เวรกรรมป่ะผมไปแล้วนะผมลุยภารกิจแล้ว
ไอ้ฮอบ้า
เลยก็บ้าแล้วไม่มี
แล้วคิดอะไรเลย
ขี่รถรอเลยนะ
ไอ้ฮอบ้าไอ้ฮอบ้า
เอาเดี๋ยว ชุดเกราะหาย
อ้าว
นั่นแหละปัญหาออกเกมแล้วชุดเกราะที่ได้มาจากไอ้ไปที่เราไปยิงมันหาย
ลูกกระสุนผมก็หายดิอย่างเงี้ย
ใช่ หายหมดเลย
เฮ้ยลองมาปิดมาปิดประตูหน่อยผมไม่มีลูกกระสุนนะ มาหาลูกกระสุนก่อน
เกมอะไรครับพี่อาม่าสาม
มันมีคนโทรมา
อ้าว
คุณบอยถ่ายรูปหน่อยดิโอเคลาก่อน นี่ชุดหายอีกไอ้สัตว์
ถ่ายรูปแล้วได้
โคตรหา
ถ่ายแล้ว
ลาก่อน
ปะ
ไม่ได้สักแต่
นอนฟังแล้วไม่ไหวแล้วอะครับผม